ฝาแก้วสามารถถอดออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ที่เราใส่อ่ะอาจจะใหญ่เกินไปนะคะเขาจะไปติดกับใบพัดใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ ให้ดูนะใกล้ๆนะคะเนียนอยู่นะ เวหนึ่งสกู๊ปค่ะ จริงๆก็ยกดื่มได้เลยค่ะแต่เดี๋ยวให้ดูน้ำเขานะ
เราปั่นเท่านี้ก่อน ครีมมี่มากๆทุกคนสตรอเบอรี่แช่แข็งมะเขือเทศใส่ลงไปเลย เนื้อโอเคเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้ชวนมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ ซื้อเองใช้เอง no sponsor นะคะของที่เราจะมาแกะกล่องในคลิปนี้นะคะ ก็คือแก้วปั่นแบบพกพาค่ะ
Vitamer รุ่น S010 ผลหลักๆที่เคาะเจ้าเครื่องนี้มานะคะคือปกติอะเป็นคนกินพวกแบบผักผสมผลไม้เล็กน้อยปั่นเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่ก็เป็นคนที่แบบเที่ยวบ่อยบ่อยบ่อยมากค่ะถ้าเพื่อนๆดูคลิปย้อนหลังนะคะจะเห็นว่าทริปเที่ยวต่างจังหวัดอะเยอะมากนะคะก็เลยอยากได้เครื่องปั่นขนาดเล็กนะคะที่แบบสามารถพกพาได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ได้พัสดุมาไม่ถึง10 นาทีนี้เลยนะคะก็เลยมาแกะให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยนะคะ
สดๆกล่องร้อนชาๆเลยค่ะจริงๆแล้วรุ่นนี้ S010 เขาจะมีเป็นเซตนะคะ คือจะมีโถขนาดเล็ก 120 ml ด้วยนะ
ที่ใจกดในแอปอะตัวโถเล็กเขาหมดนะคะตัวนั้นใบมีดเขาจะเป็นบดนะคะใช้บดเมล็ดธัญพืชบดเมล็ดกาแฟพริกกระเทียมอะไรอย่างนี้เนาะ
EP นี้นะคะเราจะมารีวิวเฉพาะแก้วปั่นตัวนี้นะคะ แล้วก็จะลองใช้จริงให้ทุกคนดูด้วยนะ
มาดูพร้อมกันเลยตัวกล่องด้านในนะคะเปิดกล่องมานะคะตัวนี้เขาเป็นโฟมกันกระแทกนะ ด้านใน
นี้เป็นตัวแก้วนะคะ มีพลาสติกห่อมา
ในกล่องนะคะมีคู่มือการใช้งานนะคะกับสาย USB คู่มือนะคะเป็นกระดาษ A4 หน้าหลังนะคะที่ดีคือภาษาไทยด้วยค่ะทุกคนแล้วก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะคะวิธีการใช้งานตั้งแต่แรกเลยนะคะวิธีทำความสะอาดการชาร์จไฟและข้อควรระวังต่างๆนะคะในคลิปเนี่ยเราจะค่อยๆไล่กันไปตาม step เลยนะ
มาดูที่ตัวเครื่องก่อนเลยค่ะทุกคน เครื่องอาจจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ คือตัวโถพลาสติกและตัวมอเตอร์ด้านล่างนะหมุนแยกออกจากกันได้นะคะ นี่มาดูที่ตัวโถกันก่อนค่ะ พลาสติกเนี่ยเป็นไททันนะคะ คุณสมบัติทั่วไปที่เรารู้กันนะคะ ก็คือเป็นพลาสติกแข็งนะคะ ทนกับแรงขีดข่วนกับรอยกระแทกนะ คนขายเขาบอกว่าความพิเศษของเจ้าตัวนี้ก็คือสามารถถอดได้ทุกส่วนเลยนะคะทุกคนมาแล้วก็ลองเลยค่ะ ปากแก้วสามารถถอดออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ตัวฐานตรงนี้เขาจะติดกับแก้วเลยค่ะไม่สามารถถอดออกมาล้างได้นะการทำความสะอาดรุ่นก่อนหน้าก็จะยากกว่ารุ่นนี้นะคะ
รุ่นนี้เขาเลยทำออกมาใหม่ค่ะ สามารถถอดแยกได้หมดเลย แม้แต่ยางที่อยู่ตรงฝาตรงนี้นะคะ หรือยางที่อยู่ตรงฐานนะคะ ก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้เหมือนกันนะคะ เขาก็จะมียางโผล่ขึ้นมานะคะ เวลาทำความสะอาดแล้วก็ดึงออกมาล้างได้เลยนะ นี่ฝายางจะมีโผล่เป็นแบบจังงอยจังงอยออกมานะคะ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยออกมาล้างได้หมดทุกส่วนจริงๆค่ะ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เตยเลือกแบรนด์นี้มานะ เอาแต่ตัวมอเตอร์นะคะ ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลยนะคะทุกคน ให้ใช้ผ้าชุบน้ำบิดมันมาเลยนะ ทำความสะอาดเช็ดเท่านั้นนะคะ ภายในเขาจะเป็นแบตเตอรี่นะคะ
เวลาเราใช้พลังนะคะเราก็ใช้สาย USB Type C นะคะที่เขาให้มานะคะเสียบเข้าไปค่ะ มียางปิดอยู่นะคะ หัวเสียบก็คือใช้อะแดปเตอร์มือถือที่เรามีอยู่นะ
ลอง test เครื่องกันก่อนนะคะใส่กลับไปก่อนนะเราก็เสียบเข้าไปที่รูเดิมนะคะแล้วค่อยๆไล่ อันนี้คือการใส่กลับนะตัวยางที่ฝาด้านบน นี่นะคะแล้วก็ดัน กลับเข้าไป เขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะคะแล้วก็ดันไปให้สุดส่วนฐานและส่วนหูเขาจะเป็นเกลียวนะคะแล้วก็หมุนกลับไปค่ะ ให้แน่นๆเลย ว่าที่ฐานแก้วเขามียางโผล่ออกมานะคะส่วนมอเตอร์เนี่ยจะมีช่วงที่ลึกลงไปนะคะใส่ให้ตรงกับช่องค่ะหมุนกรึ๊บนี่คือล็อกแล้วนะคะพอล็อกปุ๊บนี่จะขึ้นปุ่มสีขาวทุกคนถ้าไม่สนิทหรือไม่ตรงล็อกนะคะเขาก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้มโนว่าเราใส่ของปั่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะปั่นก็กดแต่มันคลิก2ทีตึ๊กตึ๊ก เสียงดูโอเคนะทุกคนดูแบบหนักแน่นมีพลังนะ จะหยุดก็กด1ครั้ง โอเคก่อนพาไปใช้งานจริงครั้งแรกนะคะตัวฐานต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะส่วนตัวโถล้างทำความสะอาดก่อนใช้งานครั้งแรกนะคะไปค่ะอันนี้เป็นตัวมอเตอร์นะคะ จะมียางตรงนี้เปิดออกมาเลยเป็นรู Type C อยู่นะคะ ใส่ที่เขาให้มาเสียบเข้าไปเลย อะแดปเตอร์มือถือของเราเองนะคะ ตอนเริ่มชาร์จไฟจะขึ้นสีแดงนะคะพอแบตเต็มแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะระหว่างรอแบตเต็มเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดแก้วกันเลยนะคะ
ขอทั้งสองหัวออกได้เลยนะคะ ดึงยางซิลิโคนออกมาทำความสะอาดค่ะ เราใช้น้ำยาปกติที่ทำความสะอาดแก้วนะคะเหมือนเราล้างแก้วทั่วไปเลยนะทุกคน เสร็จแล้วก็มาผึ่งไว้นะคะให้แห้งสนิทก่อนนำไปใช้งานนะ
ไฟขึ้นสีขาวแล้วค่ะแบตเต็มแล้วนะคะ
คู่มือเขียนว่ารอบนึงในการชาร์จจะอยู่ที่ 3-4 ชั่วโมงนะแต่รอบนี้ได้ชาร์จไม่ถึง1ชั่วโมงก็เต็มแล้วค่ะตัวเครื่องนี้จะมีไฟอยู่ก่อนหน้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้แบตเต็มนะคะพร้อมใช้งานแล้วเขาแนะนำว่าถ้าภายใน1เดือนเนี่ยไม่ได้นำออกมาใช้งานเลยนะให้นำแบตออกมาชาร์จไฟบ้างนะคะห้ามทิ้งไว้นานนะเพราะจะทำให้อายุแบตเขาน้อยลงค่ะ
ลองปั่นสูตรที่เตยทำทานอยู่แล้วนะคะก็จะมีผักเคลนะคะสับปะรดค่ะแล้วก็วันนี้จะปั่นน้ำแข็งลงไปด้วยนะคะเราจะใส่จากด้านล่างนะคะเพราะว่าของเราชิ้นค่อนข้างใหญ่นะทุกคน
ปกติแก้วนึงจะใส่เคลที่ประมาณ6ใบนะคะแล้วก็สับปะรด 3-4 ชิ้นประมาณนี้นะตามด้วยน้ำแข็งนะคะ
ปิดฝาให้สนิทค่ะ มีขีดแม็กอยู่นะคะแต่เราใส่เต็มเลยนะคะ ตัวยางตรงนี้กับตัวฐานด้านล่างต้องแน่ใจว่าแห้งสนิทนะคะไม่งั้นน่ะน้ำจะซึมเข้าไปที่ตัวล็อกกับตัวฐานเครื่องได้นะคะใส่ให้ตรงกับฐานล็อกค่ะ นี่ไฟเป็นสีขาวนะคะแสดงว่าพร้อมใช้งานนะทุกคน อ้าวติด ถ้าติดอย่างเงี้ยขึ้นสีแดงนะคะ แสดงว่าของที่เราใส่อาจจะใหญ่เกินไปนะคะ หรือน้ำแข็งที่ใช้เนี่ยอาจจะก้อนใหญ่ไปนะ ก็ให้ทำการเขย่านะคะ เอียง ให้ของออกจากใบพัดนะคะ จริงๆควรจะใช้น้ำแข็งก้อนเล็กกว่านี้นะคะ เสร็จแล้ว1แก้ว
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ ให้ดูนะใกล้ๆนะคะ เนียนอยู่นะ นี่ก็คือเคลสับปะรดและน้ำแข็งนะคะ
ก็โอเคนะคะทุกคนลองแล้วใช้งานได้จริงนะคะสมูทตี้ที่ได้นะคะเนื้อละเอียดโอเคเลยนะเดี๋ยวลองขอใช้งานไปก่อนเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคลิปนี้เราเพิ่งได้รับของนะคะแล้วก็มาลอง test ให้ทุกคนดูเลยนะอย่างที่บอกเลยนะคะไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะซื้อมาใช้งานเองจริงก็จะลองใช้ไปเรื่อยๆนะคะถ้าเพื่อนๆมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเตยมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าใช้ไปนานๆแล้วเครื่องเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเดี๋ยวเตยมีอะไรดีๆแบบนี้ก็จะมาแชร์กันอีกนะสำหรับ EP นี้เตยไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
วันนี้มาปั่นแก้วที่2นะคะแต่เพิ่งออกกำลังกายมาเสร็จนะคะก็เลยจะผสมเวย์ลงไปด้วยนะคะจะใส่แคนตาลูปนมแล้วก็ผงเวย์นะคะแคนตาลูปนะคะ เวย์1สกู๊ปค่ะวันนี้กินเป็นนมแมคคาเดเมียนะคะเวย์แคนตาลูปและนมถั่วของเรานะคะคือยืนทำอยู่นะคะเพื่อนๆจะได้เห็นแบบชัดๆนะ ดูจากข้างนอกเราเนื้อเข้ากันดีนะเริ่มใส่น้ำแข็งทุกคนเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อน
ใช้น้ำแข็งแค่ไซส์นี้นะคะทุกคนอยากให้เครื่องอยู่นานๆอ่ะ
ใครใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ก็ทุบนิดนึงนะก็จะช่วยยืดอายุใบมีดได้นะเดี๋ยวปั่นต่ออีกทีค่ะ จริงๆก็ยกดื่มได้เลยค่ะแต่เดี๋ยวให้ดูน้ำเขาเนาะ ว่าเนียนแค่ไหน ตัวที่3ต่อเลยนะคะอันนี้เราจะทำเป็นเหมือนเนื้อไอติมนะคะเก็บไว้จะใช้แค่อะโวคาโดลูกหนึ่งนะคะกับแก้วมังกรอีก1ลูกนะจะไม่ผสมน้ำเลยนะคะทุกคนอยากได้เป็นเนื้อครีมๆค่ะแช่ช่องฟรีซเหมือนไอติมไว้ทานเล่น
แก้เวเมื่อกี้ต่อเลยนะคะข้างในยังไม่แห้งเลยนะเน้นเลยนะคะว่าส่วนนี้ต้องแห้งสนิทเลยนะเพราะแบบโดนความชื้นแล้วเครื่องมันอาจจะเสียได้นะทุกคน
อะโวคาโดกับแก้วมังกรเนื้อเขานิ่มอยู่แล้วเนาะถึงไม่ใช้น้ำก็น่าจะปั่นง่ายอยู่นะคะทุกคนอะโวคาโด1ลูกประมาณนี้ แก้วมังกรใส่ไปได้ไม่ถึงลูกนะคะเหลืออีกประมาณ3ชิ้นนะคะเดี๋ยวใส่ทีหลังนะรอบแรกเราปั่นเท่านี้ก่อน ติดก็เขย่าให้เขาออกจากใบพัดนะคะแล้วก็ปั่นต่อ โอ้ปั่นง่ายมากชิ้นที่เหลือ
แบบครีมมี่มากๆทุกคนเดี๋ยวเทให้ดูนะ
อันนี้ก็เป็นขนมหวานของเราในวันนี้นะคะจะเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะคือแบบครีมมี่ไหมข้นๆเลยอะ เด้งดึงเด้งดึงเลยอะวันนี้วันที่3นะคะเช้านี้จะมาลองปั่นแก้วที่4นะคะจะใช้สตรอเบอรี่แบบแช่แข็งนะคะแล้วก็มะเขือลูกเล็ก
นะคะที่เขาแนะนำไว้คือให้ใส่น้ำแค่ 20-30% นะคะเพื่อลดความหนืดเนาะแต่ถ้าใส่น้ำเยอะไปใบมีดจะโดนของไม่ทั่วนะคะจะทำให้ปั่นไม่ละเอียดนะ
สตรอเบอรี่แช่แข็งมะเขือเทศใส่ลงไปเลยเปล่านิดนึงเพื่อลดความหนืดนะคะแต่เราจะไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะคะเพื่อมีสตรอเบอรี่แช่แข็งแล้วนะน้ำเปล่าเนี่ยเขาแนะนำให้ใส่แค่ 20-30% เท่านั้นนะคะเพื่อลดความหนืดนะใส่น้ำเยอะจนเกินไปนะคะไม่งั้นจะปั่นไม่ละเอียดนะ
ปิดนะคะนะคะแล้วก็ปั่นไปด้วยนะ
มาดูเนื้อสมูทตี้ของเรากันนะคะ เนียนไหมทุกคน เนื้อโอเคเลยนะคะทุกคนละเอียดนะ
3วันนี้เราปั่นมา4แก้วนะคะโดยรวมตัวเครื่องยังไม่เจอปัญหาอะไรนะคะแล้วก็ยังไม่มีการชาร์จแบตเพิ่มนะไม่ที่อยากถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะก็คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวเตยจะตอบตามการใช้งานของเตยจริงๆนะ
EP นี้ก็ไปจริงๆแล้วนะคะแวะมาปั่นให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า